ออกได้ ประมาณ 100% นะครับเนี่ย
อันนี้เราแอบฟังดู พี่เสกสรรเขาจะลงช่องเขานะ <laughs> พี่เสกสรรนี่เจ้าของฟาร์มนะครับพี่เสกสรรพรหมวิสารนะเจ้าของฟาร์มนะครับ
พอดีฟาร์ม
พอดีฟาร์มนะครับ นะ
เดี๋ยวมีตัวนึงจะต้องเอามาลง
เดี๋ยวจะเอาอิซากิมาสู้คูโบต้ากันนะครับผมว่าอีซีคันที่ส่งก่อนเมื่อปีแล้วนะพี่น้องอ้วน ที่มีคนดูไปเยอะๆแล้วนะครับแต่วันนี้เปลี่ยนเป็นคุณลุงนะครับผมนะมาดูซิว่าอันไหนคนชอบกว่ากัน นี่คุณลุงไปแล้ว ลุงไปไม่สนใจเราเลยไปเลย นะครับแปลงนาดีนะครับผมจัดการดีนะครับ แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยหญ้าน้อยนะครับมีรถเครื่องทุแรมของตัวเองนะครับผมนะข้าวก็ไม่ปนไม่ติดพันนะครับผมนะนี่เรียบร้อยเลย ลุงไปดุยดุยดุยเลยนะครับ คล่องและ น้ำมันเต็มถังนะครับผมนี้ ครับนี่ก็โคชิคารินะครับผมรวงสวยอยู่แต่พันธุ์ญี่ปุ่นนะครับพอปลูกบ้านเรานะผม ปลูกบ้านเราก็จะมีข้าวขึ้นนะครับดูจากลักษณะแล้วเหมือนจะมีข้าวสองชั้นนะครับ อย่างเงี้ยนะเห็นไหมเนี่ยยังเพิ่งออกรวงอยู่เลยไหมครับนี่ข้าวชั้นที่สองเลยคือพอเวลาขาดน้ำพอเรามีน้ำเขาจะออกรวงใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่เวลาเราถ้าเป็นปกติก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเกี่ยวหมดแน่นอนนะครับเหมือนกับข้าวบ้านเราเลยถ้าข้าวบ้านเราเป็นชั้นที่สองอย่างเงี้ย ก็โอกาสที่จะเกี่ยวข้าวโดยใช้คอรวงเนี่ยต้องปรับให้ต่ำสุดเลยนะครับเรามองยอดบนไม่ได้นะครับไม่งั้นเราจะไม่ได้ข้าวนะครับ นะเดี๋ยวเราจะเอาอีสกิลงมาแล้ว เกี่ยวข้าวคู่กันนะครับ สตาร์ทไม่ติดละมั้งสตาร์ทไม่ติดแล้ว เดี๋ยวนะอีสกิ เดี๋ยวจะเอาอีสกิขึ้นมานะครับ นี่คูโบต้าดันเลยนะครับผมนี่ รถเล็กรถน้อยนะครับผมจากร้านนักบินอากาศโดยช่างเบิร์ดนะครับ เป็นผู้นำเข้ารถเกี่ยวข้าวญี่ปุ่นมือสองนะครับผมนะ service พร้อมสอน service พร้อมสอนนะครับผมนะ พร้อมถึงที่นานะครับผมดูแลคุณทุกย่างก้าว นะฮะ ข้าวเหมือนจะกองหลังไม่ใช่อะมันจะค่อยๆไป นี่ไง เจอกันแล้วนะครับนี่อีสกีคูโบต้าเจอกันปะกันเลย เดี๋ยวเกี่ยวไล่ตูดกันเลยนะครับ เครื่องยนต์ต่างกันนะครับผมคันนี้นะครับผม12แรงม้านะครับผมคูโบต้าจะ12แรงม้าถ้าอิซากินั่นอาจจะแค่8แรงม้านะครับผม เนี่ยลงมาแล้วลงนามาแล้วครับเนี่ย ดูนะครับ ลักษณะการเกี่ยวข้าวจะเหมือนกันไหมนะครับกับมือใหม่หัดขับคูโบต้า AR นะครับผมกับอิซากินะครับผมเดี๋ยวรู้เรื่องครับอิซากิช่องเดียวนะครับผม นี่คือรถจากร้านทะเบียนโอกาสนะครับ รถ12แรงม้านะครับกับ9แรงม้านะครับเราดูครับ เป็นไงบ้างครับลุง ง่ายไหมครับ นี่ครับจากร้านนักบินอวกาศนะครับผม นี่โลโก้ยังสวย นวดหมดเลยนะครับนี่ อยู่ที่คนวางงานนะครับนวดเรียบแหมไม่มีเหลือ เอาไม่มาทางนี้เหรอ